ข้าวเหนียวกขสิบสี่ข้าวสุกเหนียวนุ่ม ปลูกได้ทั้งปีผลผลิตสูงสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง สมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เบาสนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำพันธุ์ข้าวเหนียวกขสิบสี่นะครับข้าวเหนียวนุ่มนะครับ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับข้าวกขสิบสี่เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งได้รับการผสมพันธุ์ผสมคู่ระหว่างคู่ผสมข้าวกขหกและข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ที่ศูนย์วิจัยข้าวแพร่ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้าเปรียบเทียบผลผลิตภายในสถานีและนำเข้าเปรียบเทียบผลผลิต ระหว่างสถานีศูนย์วิจัยข้าวแพร่ศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ ศูนย์วิจัยข้าว เชียงรายศูนย์วิจัยข้าวแม่ฮ่องสอนและแปลงทดลอง ดงหลักหมื่นอำเภอผางจังหวัดเชียงใหม่และเปรียบเทียบผลผลิตในนาราษฎรในจังหวัดแพร่เชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาอุตรดิตถ์และแม่ฮ่องสอนในฤดูนาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงฤดูนาปรังพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยคณะกรรมการกรมการข้าวนะครับพิจารณาพันธุ์รับรองพันธุ์ ข้าว เป็นชื่อพันธุ์กขสิบสี่เพื่อแนะนำให้เกษตรกรปลูกในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับสำหรับข้าวกข สิบสี่ ซึ่งเป็นข้าว เหนียวสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรไม่ไวต่อช่วงแสงอายุเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน ทรงกอตั้งต้นแข็งกาบใบและใบมีสีเขียวเมล็ดข้าวเปลือกส่วนใหญ่สีฟางขีดน้ำตาลเปลือกเมล็ด มีขนสั้นเมล็ดข้าวเปลือกยาวคูณกว้างคูณหนา สิบจุดหก คูณ สามจุดศูนย์ คูณ สองจุดสาม มิลลิเมตร เมล็ดข้าวกล้องยาวคูณกว้างคูณหนา เจ็ดจุดห้า คูณ สองจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรคุณภาพข้าวสุกเหนียวนุ่มระยะพักตัวของเมล็ดพันธุ์ ประมาณ เก้า สัปดาห์ ผลผลิต ประมาณ หกร้อยหกสิบหก กิโลกรัมต่อไร่เป็นข้าวเหนียว เมล็ดยาวที่มีคุณภาพการสีดีมาก ค่อนข้างต้านทานโรคไหม้และขอบใบแห้งในภาคเหนือตอนบนเป็นข้าวเหนียวไม่ไวต่อช่วงแสงทรงกอตั้งแข็งปลูกได้ตลอดปี อ่อนแอต่อแมลงบัวเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลและเพี้ยกระโดดหลังขาวเหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่นาชลประทานหรือมีแหล่งน้ำที่เหมาะสมเขตภาคเหนือตอนบนสามารถปลูกได้ทั้งฤดูนาปีและนาปังนั่นเองนะครับสำหรับกขสิบสี่ที่แนะนำในวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ